สวัสดีครับ เออ เจอมึงอีกแล้ว
เจอมึงอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอสวัสดีครับ พี่โอมากี่โมงครับวันนี้
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งปิดมาก
ไม่ได้ฟิตมาไกล
<laughs>
บ้านไกล
ต่อคิวลงทะเบียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิ่งยังไงให้อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดินสวัสดีครับเฮีย <laughs> สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ หก กันยายนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Corner House เจริญกรุงนะครับ มาร่วมงานนี่เลย The City Puma Nitro Run Club X กับ Run Away Club นั่นเองนะครับ ก็มา City Run ชิลๆนะ เออ ลืมลืมไม่ดีว่ะลืมมุกเมื่อกี้ว่ะ
ถ่ายถ่ายรูปอยู่
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ้าวโอ้โหนึกว่าอัดต่อ
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ City Run วันนี้ก็ มีการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เสื้อสวยๆนะครับ จาก Runaway Club ด้วยนะ แล้วก็มีรองเท้า Puma ให้ ทุกคนได้ try on ด้วยนะ หลายๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Velocity Nitro สี่ วันนี้ผมได้ลอง Forever Run ครับ อ่าวันนี้จะเป็น Forever Run สอง นะครับ ก็เดี๋ยวไป ลุยกันนะครับ พาไปชมบรรยากาศในงานนะครับ วันนี้คนเยอะนะ คนเยอะนะ ก็เดี๋ยว ไปไปเลยดีกว่า
ร่วมงานกับคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนที่มากันวันนี้นะครับ มาก แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เหมือนทุกคนนะครับรู้ที่ผมจะรอรอไปว่าพร้อมกันเลย
โอเคครับพร้อมแล้วไปได้ครับ
ไปทางไหน
ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ ไม่มีอะไรอ่ะ หาหน่อยก็ได้วงเป็นไปให้แปด
ไม่มีใครไปเลย ไม่มีใครไปเลยเหรอ
เจ็ดไปก่อนสิบค่อยไปสิบห้าทีหลังได้
<laughs> สวัสดีครับ ไปเจ็ดแล้วสวัสดีครับ ไปเจ็ดแล้วกัน โอเคเขาแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มครับก็จะมี pace เจ็ด pace สิบ แล้วก็ pace สิบห้านะ เออก็คือเป็น เป็นการเดินบรรยากาศแบบนี้แหละเราก็เลยขอขอมากลุ่มเจ็ดแล้วกันเนาะ ขอมาเป็นกลุ่ม pace เจ็ดแล้วกัน เส้นทางก็ วิ่งย้อนขึ้นมาบนถนนเจริญกรุงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ตอนแรกว่าจะไปสิบแต่กลัวแบบว่า เกรงน่องไปเลย ก็เลยขอก่อมากับกลุ่มเพจเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะไป อ่ะเส้นทางเราก็ เลี้ยวตัดเข้ามาเตรียมมุ่งหน้าไปถนนพระรามสี่นะครับก็คือ ไป เป็นจุด drop ก่อนนะอยู่ที่ หัวลำโพง นัดกันไว้ว่า จะไปถ่ายรูปที่นั่นนะ นี่ เราเจอ ขาแรง ขาแรงมาร่วมจ็อกกับเรา
แม่
อันนี้เรียกเป็น pace อะไรครับ
Pace recovery
<laughs> pace recovery ครับวิ่งประมาณหกสี่ห้านะ
ใช่
โอเค
ชิวๆสบาย
ได้เจเพิ่งไปไหนมานะ
ๆซิดนีย์ครับ สิบเค
ซิดนีย์ สิบเค
อ่า
สิบ เค ดูช้าจังเลย
ฮะ
งานนี้ทำไมดูไม่ซิ่งเลย
วันนี้เราไปถ่ายงาน
<laughs> ไปเป็นหัวลากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคบรรยากาศเป็นไงครับ
อ่าอากาศเย็นสบายผู้คนไว้ดีมากครับ
ซิดนีย์ เจถือเป็นตำนานนะเพราะว่าได้ไปร่วม
ไอเบลเมเจอร์สิบโล
ครั้งแรก <laughs> เป็นซิดนีย์ครั้งแรกนะ
อ่า
เจเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ใช่
โอเควันนี้เจมากับรองเท้าอะไรครับ
Velocity Nitro สี่ครับ
โอ้โหใครเคยดูรีวิวของเจจะบอกเลยว่า
วิ่งโคตรมัน
คู่นี้เจรัก ใช่คู่นี้เจพูดไว้ว่าอะไรวะเดี๋ยวก่อน
รู้ว่าอะไรครับ
เจบอกว่าอะไรอะแบบชอบอะ
ใช่
เออใช้คำว่าอะไรวะ
น่าจะเป็นแบบไร้แผ่นที่ดีที่สุดในปีนี้
เออใช่เจเจเขียนแคปชั่นไว้นะครับว่า Velocity Nitro สี่ น่าจะเป็นรองเท้าไร้แผ่นที่ดีที่สุดในปีนี้ ว่าไปสั้น
คุ้มค่าด้วยราคาเท่าไหร่เอง
ใช่ ราคากดไปกดมา
น่ารักอ่ะ สามพัน
สามพันใช่
<laughs> อยากรู้อะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราข้ามถนนแล้วครับ เพื่อนร่วมอุดมการณ์ ว้าว
มาอย่างแรงเลย
โอเค thank you
Thank you very much.
นี่คือเหล่าผู้กล้า <laughs> นี่คือจอมยุทธเดย์ <laughs> ปุ๊บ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 
อยากวัดใจมาก
นำเลยครับนำเลยครับ แดดเริ่มมาแล้วนะ แดดเริ่มมาแล้วนะตอนนี้ เห็นเราขอมากับเจสองคน ปกติวิ่งไม่ทันหรอก แต่นี้คือผมว่างานชิลดีอะ มีเป็นแบบเพจเจ็ด เพจสิบ เพจสิบห้าด้วย โคตรเท่ ดีนะครับ เป็นทางเลือกที่ดี โอเค
ตู้ยังเป็นไทยอยู่เลย
ตอนนี้ ยังไงดีวะ รอสัญญาณไฟครับบริเวณหน้าหัวลำโพงฮะ แวบ
กูรูบ้างไม่รู้บ้างช่องที่นำเสนออารมณ์ดีๆนำเสนอเรื่องราวของการวิ่งรีวิวรองเท้าวิ่งแต่เป็นคนที่วิ่งไม่เก่งวิ่งวิ่งไม่เร็วแต่ก็ยังไม่หยุดวิ่งเองและที่สำคัญไปกว่านั้นคือการไม่หยุดซื้อรองเท้าวิ่ง เพราะเชื่อว่าไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุด จะมีแต่รองเท้าที่เหมาะกับเราที่สุด ติดตามกันได้ทุกช่องทางกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผู้รู้บ้างไม่รู้บ้าง ผู้รู้บ้างไม่รู้บ้างแค่รู้บ้างไม่รู้บ้างผู้รู้บ้างไม่รู้บ้างผู้รู้บ้างไม่รู้บ้าง
สวัสดีชาโร่อะไรวะพี่
อ้าวโหเดี๋ยวนี้มีกล้องมาด้วย
วิ่งบนเขาเป็นไงบ้างพี่
<laughs> สบายเหลือ
บายเอาแบบไม่เอาหน้าเวอร์ชันนั้นนะพี่
ๆทำไมเดี๋ยวนี้มีกล้องมาแล้วอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้ทำบอกเลียนแบบพี่แล้วอะ
เดี๋ยวนี้มีบล็อกแล้วบรรดานะครับบรรดา
ใช่เลียนแบบพี่แล้วครับ ไอดอลไงเลียนแบบไอดอล
ไอดอลเหรอ
ใช่แต่คลิปหนูคงไม่หาเขาพี่อะ
<laughs>
คงแบบไม่ไม่น่าแบบเดินลงเขาแล้วหน้าฮาไม่มีอะพี่
โอเค
หน้าหนูต้องเก็บทรงอยู่
เก็บไว้เก็บไว้
หนูให้พี่อะไปเก็บทรงคนเดียว
นู่นฝั่งนู้นมาแล้ว ไป โอ้ หิวว่ะ ตอนนี้ก็ อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามา ผ่านจะไปอุทยาน ร้อยปีจุฬานะครับ ไป โอ้สดชื่น ขมคอนิดหน่อย รถขยะมาทิ้งก็ดี ไป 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 ไปไหนมาครับ
ไปเดินเล่นนะ
เดินเล่นมา ตอนนี้ก็ วนกลับมา ที่ The Corner House เรียบร้อยแล้วนะครับระยะทางประมาณ ห้ากิโลนิดๆ ห้าจุดหนึ่ง พอดีเลย โอเค มาถึงแล้ว อ่า enjoy มาก เนาะ เดี๋ยว พักเหนื่อยดื่มเกลือแร่สักนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศภายในงานกันต่อนะ บอกเลยว่ามีการ ร่วมสนุกจับรางวัลด้วยป่ะ นี่นะครับก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกด้วยนะ You been hit back you been step back smooth criminal ดึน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 อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนมาครับ
ไปรอคิวซื้อปังโกะมา แล้วก็รอร้านข้าวหมูแดงเขายังไม่เปิด
ไม่ อ๋อ
เสียใจอ่ะ
Enjoy เมื่อกี้ไม่เจอเลยครับไปอยู่กลุ่มข้างหลังเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกมากครับ
Enjoy แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่า ผ่านร้านของกินทุกร้านเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณรีวิวแม็กแม็กหรือยังครับ
รีวิวเรียบร้อยแล้วครับ สามารถไปชม Max Max ในโตได้ รองเท้าสแตนนะครับนี่รองเท้าสแตนรองเท้า
รองเท้าแตะ
Max Max นะครับ เสื้อเอ่ออะไรวะ Runaway Club นะครับ
แว่นครับ
แว่นโอเล่ครับ เป็นไง ครบถ้วนไหม
ตอนนี้ก็เป็นช่วงจับรางวัลกันแล้วครับ
ปริศนาครับศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์สองแปดห้าเชิญตึง กฤษณา ศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์สอง โอเคครับรับนะครับขอบคุณมากครับ พลอยวันลัง รุ่นสองนะครับเดี๋ยวเอาของผู้ชายก่อนนะครับผู้ชายก่อนนะผู้ชายจะได้รุ่นนี้นะครับหนึ่งคู่ครับ ผู้ชายสอง เอาเดี๋ยวนะ วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะชื่อผู้หญิงผู้ชายถ้าเป็นชื่อผู้หญิงผมขออนุญาตเอาลงไปใหม่นะใบนี้ คุณไทยแซคฮาโลกอเนี่ยศูนย์แปดหกสามหนึ่งแปด หกห้า แซค
หนึ่ง
ฮาโล แซคฮาคอครับ เอาแล้วมาแบบนี้ อันเนี้ยผู้หญิงที่ไหนชื่อบัลลังก์บ้าง ไม่รู้ คุณบัลลังก์บ๊ายบาย เฮ้ย อันนี้แหละนางสาวนางสาววาสนาวงสุวรรณ มาเลยมาเลย อาจจะขอเชิญ คนที่ได้รางวัล โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป๊ปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เป๊ปขอบคุณมากมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ยินดีครับ <laughs> เห็นแล้วกงยุ่งๆอยู่ครับโอ้ยงานจัดสนุกเลย
ขอบคุณมากๆแต่มันก็มีเยอะแหละวันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน
กระชับเวลา ได้ครับ
ทั้งหลังบ้านทั้งหน้าบ้านก็โอเคแล้วรู้แล้วว่าเราต้องเดินยังไงต่อหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
วันนี้ขอบคุณมากคุณเป๊ปที่มาร่วมส้นุกด้วยนะครับ
โอ สนุกมากครับอากงครับฝากติดตาม Runaway Club ครับกิจกรรมดีๆแน่นอนโอเค
รัฐเวครับ
อ่ะ
ครับ
คุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
มาจากที่ไหนครับคุณเอิร์ธครับวันนี้
มาจากประจวบมาไกลครับ
มามาตอนเช้าเลยหรือเปล่าครับ
มาเมื่อคืนนะครับงานด่วนงานด่วน
มาเมื่อคืน โอเค
รันเวย์ก็ต้องมาอยู่
รู้สึกไงบ้างครับกับงานวันนี้ที่จัดมา
ก็เป็นครั้งแรกนะครับของรันเวย์ก็อยากขอบคุณเอ่อเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าทางพูม่าก็เพื่อนๆ
ครั้งแรก
influ นักวิ่งหลายๆคนครับที่แบบมาช่วยสร้างสีสันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เลยแบบว่าขอบคุณจริงๆครับเดี๋ยวถ้า
โอ้เยี่ยมเลย
มีครั้งหน้าหรือให้ไปช่วยอะไรเงี้ยบอกได้เลยทางรันเวย์
ได้เลยโอเคนี่นะครับฝากไว้ด้วยครับ Runaway Club เบื่อมึงแล้ว นะตอนนี้มาสูดอากาศข้างนอกก่อน อ่า อ่ะเล่าให้ฟังถึง Forever Run หน่อยนะครับ Forever Run Nitro สองนะครับ คือด้วยความที่ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มเนาะพอเท้าล้มปุ๊บเนี่ย Forever Run เนี่ยมันมั่นคงมากๆมั่นคงมากๆเรียกว่าเท้าเนี่ยไม่มีอาการบิดเลยนะเหมือนรองเท้าออกแบบมาเพื่อ ป้องกันการล้มในโดยเฉพาะเลยนะเพราะนั้นมันเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการวิ่งเส้นทางแบบนี้เลยเส้นทางที่เป็น City Run ในเมืองที่เป็น กระเบื้องอะไรที่มันไม่ค่อยเรียบเนี่ยรู้สึกว่าอันดับแรกเลยสิ่งที่ Forever Run Nitro สอง ทำได้ดีนะครับก็คือเรื่องความมั่นคง มั่นคงขั้นสุด ลงแล้วแบบปัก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 เต็มเท้าเลยแล้วจะออกมาคุยริมถนนทำไมให้เสียงดังวะ เนาะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยที่ชอบมากๆก็คือเรื่องความมั่นคงนะครับความมั่นคงคือเป็นเบอร์ ต้นๆเลยก็ว่าได้นะแล้วคือในช่วงของตัวเขาเรียกอะไรตัวพื้นเท้าอ่ะมันค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นเวลาวางเท้ามันลงได้เต็มๆเลยอันนี้ชอบมากนะครับข้อต่อไปคือโฟม ที่มันเป็นโฟมไนโตรเนี่ย โอ้ยกล้องไม่ชัด โฟมเป็นโฟมที่เรียกว่านุ่มกำลังดีครับนุ่มเด้งกำลังดีแต่ผม เหมือนความรู้สึกอะความรู้สึกเหมือนเป็นการตบแล้วก็ไหลไปมากกว่านะครับแต่ว่าโฟมก็มีอาการเด้งเด้งส่งได้นะครับการไหลเท้าดีที่ชอบหลักๆเลยคือความมั่นคงมั่นคงสนุกนะครับโฟมนุ่มเด้งกำลังดีไม่มียุบยวบนะครับเพราะฉะนั้น โอ้ดี support รอบข้อเท้าอะไรดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ตอนไปอันนี้บอกตรงๆนะครับ ตอนที่ไปลองสวมในช็อปเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ รู้สึกว่ามันแห้งๆ เออ มันแห้งๆ แต่ปรากฏว่าพอได้วิ่ง เออ เนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าจะได้ลองวิ่งนั่นเองนะครับ พอลองวิ่งแล้วรู้สึกว่าประทับใจเลยนะ เพราะงั้นสงสัยต้อง ไปจัดแล้วล่ะกับ Puma Forever Run Nitro สองนั่นเองนะครับ
กูรู้บ้างไม่รู้บ้างช่องที่นำเสนออารมณ์ดีๆนำเสนอเรื่องราวของการวิ่งรีวิวรองเท้าวิ่ง แต่เป็นคนที่วิ่งไม่เก่งวิ่งไม่เร็ว แต่ก็ยังไม่หยุดวิ่ง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือการไม่หยุดซื้อรองเท้าวิ่งเพราะเชื่อว่าไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุด จะมีแต่รองเท้าที่เหมาะกับเราที่สุด ติดตามกันได้ทุกช่องทางกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับกูรู้บ้างไม่รู้บ้าง กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง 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 พี่กู